แนนซี่ยังไม่มาใช่ไหมทุกอย่างดีมาก งั้นก็ตอนนี้ต้องเป็นการแกล้งที่เป็นตำนานแน่นอน คอยดูแนนซี่นะยังอยู่ไกลมะ นะเธอกำลังมาแล้ว ตอนนี้ก็ไปซ่อนกันดีกว่าเดี๋ยวเธอต้องกดปุ่มแน่ๆ โอ้โห ปุ่มอะไรกันเนี่ย ใหญ่จังเลย กดฉันเหรอ ก็ถ้าไม่มีใครห้ามทำไมไม่กดล่ะ โจมตี โอ้ไม่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฝันร้ายชัดๆเลย สกปรกมาก ตอนนี้โต๊ะฉันเต็มไปด้วยสกปรก แนนซี่มันเป็น prank นะ ฉันคิดว่ามันตลกสุดๆเลยขอ high five หน่อยงั้นก็นี่เป็น prank เหรอ ถ้าเธออยากเล่นแบบนี้ ฉันสอนบทเรียนให้พวกเธอเองใน challenge ก็พวกเธอพร้อมหรือยังล่ะ กล่องนี่คืออะไรกันเนี่ยจิวดูสิ ไงไงจิวเธอเป็นคนแรกที่กดปุ่มนะ อันไหนก็ได้เหรอ งั้นก็สีเขียวแล้วกัน โอ้เย่ยินดีด้วยจิวเธอโชคดีมากในครั้งแรก เธอได้รับป๊อปคอร์นจุกๆเลย แต่จริงๆแล้วดูเหมือนจะเป็นเม็ดข้าวโพดมากกว่านะ บางทีเธออาจจะทำป๊อปคอร์นด้วยตัวเองก็ได้ หมดถังแล้วล่ะ กินให้อร่อยนะ ฮ่าจิวถังนี้มันเหมาะกับเธอมากเลย ฮะออกมันได้ละ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันแค่เม็ดข้าวโพดธรรมดานี่ อย่างน้อยมันจะอร่อยก็ได้มั้ง เอ้ยไม่เลย แข็งมาก เหมือนว่าฉันต้องกดปุ่มแล้วสินะ งั้นก็ขอเป็น สีแดง โอ้ยเทสเสียใจด้วยนะ แต่เธอได้พริกสีแดงเหมือนปุ่มสีแดงเลยล่ะ อ้าปากกว้างๆแล้วกัน มื้อเที่ยงสุดแซ่บกำลังรอเธออยู่แล้วล่ะ โอ้ย ฉันจะถูกเผาในนี่เหรอเนี่ย กินให้อร่อยนะ แน่นอนฉันชอบบะหมี่แต่ก่อนอื่นต้องเอาพริกออกไปให้หมดก่อนนะ โอ๊ย มันเข้าปากฉันได้ยังไงเนี่ย มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นอ้า เฮ้ยมันเผ็ดมากจริงๆนะเนี่ย เรายังร้อนด้วย จิวหัวของเธอผมกำลังไหม้แล้ว อะไรเหรอ อ้า รีบดับไฟด่วนเลย ดีนะที่เท็ดบอกฉันน่ะ โอ้โห แต่เม็ดข้าวโพดของฉันก็เป็นป๊อปคอร์นแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็สามารถสนุกกับมันได้อย่างปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องกลัวฟันจะหักด้วย อร่อยจังเลย ด่วน ฉันต้องการกินอะไรล้างเผ็ดด่วนเลยล่ะ ก็ได้มาดูกัน เทสฉันขอแสดงความยินดีด้วย หลังจากที่กินพริกเผ็ดๆเธอสามารถล้างมันด้วยมิลค์เชคแสนอร่อยจากช็อกโกแลตมาร์ส มันกำลังรอเธออยู่แล้วล่ะ อ้าปากกว้างๆเลยนะ ดีจังเลย โอ้แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันมีความสุขที่สุดในโลกเลย ตอนนี้ฉันก็ไม่เผ็ดแล้วล่ะ โอ้ดีจังเลย จิลตอนนี้ตาเธอกดปุ่มแล้วล่ะ
Come on!
งั้นรอบนี้ ฉันจะเลือก
Yes.
สีเหลือง มันดูเหมือนดวงอาทิตย์เลย ว้าว มันคือโชคสองชั้นเหรอจิลเธอได้โดนัทแสนอร่อยและชิ้นใหญ่มากด้วย ว้าว ขอบคุณมากนะ ใหญ่มากเลย มันสะดวกในการกินด้วยของคออะไรก็กินได้เลย ฉันก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกันนะ บางทีถ้ากดปุ่มหลายๆปุ่มพร้อมกันอาจจะมีขนมก็ได้นะ มันดูกัน ว้าว เป็นชุดเซ็ตที่น่าสนใจมากเลย ฉันสามารถทำเค้กในกล่องเทสได้เลยนะเนี่ย แน่นอนเธอต้องเริ่มต้นด้วยแป้งโด เอาละนะ รับเลย
Oh.
โอ๊ยโอ๊ยฉันไม่อยากกินแป้งดิบนี่นี่ ไม่ต้องห่วงนะ ยังไม่หมดนะ แล้วมีอะไรอีกล่ะ นี่ไงล่ะ นูเทลล่าแสนอร่อยกำลังรอเธออยู่ ดูนี่สิ ทั้งหมดเป็นของเธอหมดเลยล่ะ แล้วก็กินให้อร่อยนะ อร่อยมะ แต่นูเทลล่ายังไม่หมดนะแค่นี้ โอ้ดีจังเลยอะ อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว แล้วก็ดูนะ จะขาดเม็ดสายรุ้งได้ยังไงกันล่ะ เค้กจะไม่หมดสมบูรณ์แน่ถ้าไม่มีมัน แต่หลับตาไว้นะจะได้ไม่เข้าตา พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ เจ๋งจังเลย ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีความสุขที่ถูกลากด้วยช็อกโกแลตแบบนี้ อ๋อ ตาฉันอีกแล้วเหรอ งั้นก็ได้ ตอนนี้ฉันจะเลือกสี ชมพูหวานหวาน โอ้จิวน่าเสียดายที่ปุ่มหวานหวานซ่อนของที่ไม่หวานไว้ซะแล้วล่ะ สำหรับเธอโดยเฉพาะเลย แต่ฉันเห็นกาวนี่มีหินเล็กๆ แล้วก็ glitter แวววาวด้วย แต่ฉันหวังว่าเธอจะพอใจนะ กาวงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย เป็นอะไรที่แย่มากเลย ฉันเหนียวสุดๆเลยอะ โอ้ฉันขอโทษนะเธอเป็นไงบ้าง ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะจะกำจัดมันยังไงเนี่ย เอ้ยน่าขยะแขยง โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ฉันทำอะไรลงไป นี่มันคิ้วนี่ ฉันดูเหมือนผีเลยเพราะไม่มีคิ้วอะ ตอนนี้เราต้องเอามันกลับไปโดยด่วนเลย แต่จะทำยังไงดีล่ะ มันไม่ได้ผลน่ะ เออฉันไม่รู้มันจะสนุกขนาดนี้นะเนี่ย ในที่สุด โอ้ ฉันก็สวยเหมือนเดิมแล้วล่ะ เทสตอนนี้ก็ตาเธอกดปุ่มแล้ว เอาเลย ตาเธอแล้ว ขอให้ของอร่อยละกัน ง่ายมาก ฉันรู้สึกดีๆกับปุ่มนี้ล่ะ งั้นก็ขอเป็นสีฟ้า ลางสังหรณ์ไม่ทำให้เธอผิดหวังจริงๆแตงโมสุกๆกำลังรอเธออยู่แต่สวมหมวกกันน็อกก่อนนะไม่งั้นเธออาจจะโดนแตงโมน็อกก็ได้โอ้อะไรอะ โอ้ยเจ็บจังเลย แต่เพื่อแตงโมฉันทนได้ ในที่สุดฉันก็ได้กินมื้ออร่อยๆบ้างแล้วนั่นเนี่ย และจะไม่มีใครมารบกวนฉันในนี้ด้วย แถมยังมีที่คายเม็ดด้วยนะเนี่ย เฮ้ยระวังหน่อยฉันยืนอยู่นะ โอ๊ย ฝนโปกแตงโมนี่คืออะไรกันเนี่ย น่าขยะแขยงจริงๆเลย น่าขยะแขยงอะไรจิวยังมีเม็ดแตงโมรอเธออยู่นะ โอ้ไม่เธอเกือบจะฆ่าฉันแล้ว เธอทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้เธอกดปุ่มไปแล้วอะ ไม่นะไม่ใช่ฉัน โอ้จิวตอนนี้มันจะสนุกแน่นอนระวังนะ มีสเปรย์อีกหลายกล่องรอเธออยู่เลยล่ะ เอาละนะ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย พอได้แล้วฉันมองไม่เห็นอะไรเลยหยุดนะ อย่าโวยวายนะหมดกระป๋องแล้วล่ะ เทสตาเธอกดปุ่มแล้วล่ะ ฉันหวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีเหมือนเดิมนะ โอ้มาดูกัน เคทวันนี้เป็นวันของเธอจริงๆด้วย ครั้งนี้เธอได้หมากฝรั่ง Love Is ทั้งกล่องเลยล่ะ ดูสิ ลองนึกดูมันจะมีคำทำนายมากมายรอเธออยู่นะ รับล่ะ โอ้ย โยนหมากฝรั่งลงมาใส่หัวกันไม่ดีเท่าไหร่เลยนะเจ็บนะเนี่ยแต่ยังดีที่มีหมากฝรั่งเยอะขนาดนี้ น่ากินจังเลย แถมฉันยังสามารถสนุกกับมันได้ทั้งหมดเลยฉันสามารถปลดลูกโป่งใหญ่ๆได้อีกด้วยเห็นมะ แต่ยังไม่หมดนะ โอ้ฉันว่าฉันเป่ามากเกินไปละตอนนี้ฉันต้องเอาหมากฝรั่งนี่หน่อยออกจากหน้าด้วยอะ แต่นั่นยังไม่หมดนะเท็ด อ้าปากสิ ผงหมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่กำลังรอเธออยู่อีกเยอะเลย กินให้อร่อยนะ โอ้ยเจ๋งจังเลยแน่นอนบางทีผงนี้อาจจะทำให้ลูกโป่งใหญ่ขึ้นก็ได้นะเนี่ย ฉันอยากลองแล้วล่ะ มาลองเป่าลูกโป่งกันเลย เอาละนะ ไม่จะเชื่อเลยฉันไม่เคยเห็นลูกโป่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยล่ะ แต่ฉันอยากจะลองเจาะมัน เพื่ออะไรกันเนี่ยฉันกลับทำลายสถิติโลกได้เลยนะเนี่ยโอ้แต่โอเค ตอนนี้ฉันสามารถเพลิดเพลินกับเศษหมากฝรั่งได้ด้วยเหรอ จิลเธอต้องกดปุ่มแล้วล่ะ
Come on! Yes.
โอ้ ฉันยังไม่เคยกดปุ่มสีส้มเลย เห็นได้ชัดว่าเธอเลือกได้ถูกต้องแล้วล่ะ เพราะมีหอยทากที่เหนียวหนาๆซ่อนอยู่ข้างหลังนี้และพวกมันยังมีชีวิตด้วยนะเนี่ยและพวกมันทั้งหมดจะไปอยู่บนตัวเธอเดี๋ยวนี้แล้ว รับนะ เอ้ยอะไรกันเนี่ย เจ็บจังเลย เอาล่ะนะ ฉันมีหอยทากอยู่บนหัวของฉันด้วย เฮ้ยน่าขยะแขยง มันอยู่ทุกที่เลยอะ แล้วไงอีก ฉันอีกแล้วเหรอ งั้นก็ มาดูกันเถอะว่าสีเหลืองคืออะไร และหลังปุ่มนี้ก็คือ มันไม่อร่อยเลยนะ มันคือดินยังไงล่ะ แต่ฉันสนุกมากที่ได้ราดลงไปในตัวเธอนะโอ้ยสกปรกสุดๆเลยอะมันเข้าปากและจมูกฉันด้วย ฉันอยากอาบน้ำอะ เธอยังล้างไม่ได้นะ พอได้แล้ว ฉันไม่อยากเอาแล้วอะ ฉันสนุกมากเลย เธอชอบมะ โอ้ฉันไม่สนุกเลยอะ มากดปุ่มต่อไปดีกว่า ยินดีด้วยนะ มันก็คือกุญแจยังไงล่ะ เธอเป็นอิสระแล้วล่ะ เย้ ฉันเป็นอิสระแล้วล่ะ งั้นก็ลาก่อนนะ ฉันขอไปอาบน้ำก่อน แล้วฉันล่ะ ฉันอยากออกไปด้วยอะ แนนซี่เธออยากกินอะไรเป็นมื้อแรกล่ะ งั้นก็มาดูกัน ว้าว มันคือพาสต้า เป็นจานที่ยอดไปเลย เพราะว่ามันมีหลายวิธีที่จะทำมัน ก็บริตนี่เธอมีไอเดียบ้างไหม โอ้ระวังด้วย แบบนี้พาสต้าของเธอต้องจมลงไปที่พื้นแน่นอน ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอสักหน่อย แต่ดูเหมือนว่าบริตนี่จะไม่รู้ว่าต้องรอ แล้วเธอจะทำอะไรนะ เธอกำลังจะตัดเส้นพาสต้าเหรอเนี่ย เขาไม่ได้ทำกันแบบนี้นะ ใช่แล้วคุณย่าเราต้องแสดงให้เธอดูว่าทำไง แค่นี้เอง แล้วก็อดทนรอนิดหน่อย เส้นพาสต้าก็พร้อมแล้ว เยี่ยม เย้จริงเหรอ นี่เขาเรียกว่าพาสต้าเหรอ เออไม่ละ แบบนั้นไม่ได้ แล้วเอาพาสต้าแบบนี้มาแล้วก็โยนลงถังขยะ ที่ที่มันควรจะอยู่ และตอนนี้ฉันแสดงให้ทุกคนดูว่ามือโปรเขาทำงานกันยังไง เราต้องใช้แป้ง ไข่หนึ่งใบ เกลือหยิบมือ แล้วก็วัตถุดิบลับ หยดลงไปสองสามหยด ตอนนี้แป้งโรของเราก็มีสีที่ไม่ธรรมดาแล้ว ดูความงดงามของมันสิ สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็ทิ้งแป้งโรไว้สักพัก แล้วก็รอ ผลงานชิ้นเยี่ยมต้องใช้เวลาละ การรอขณะทำอาหารนี่มันคือการทรมานกันชัดๆโอ้ยน่าเบื่อจังเลย โอ้ถึงเวลาแล้วล่ะ งั้นอะไรต่อล่ะเชฟ ก็เอาแป้งมานวดเป็นแผ่นบางๆด้วยไม้นวดแป้ง โอ้ยนี่มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ ง่ายอะไรเหรอ หน้าฉันเลอะเหรอ เออ ดีขึ้นไหม เยี่ยม งั้นก็มาทำผลงานชิ้นเยี่ยมกันต่อเถอะ ตัดแป้งเป็นเส้นๆ ใส่แป้งลงไปเพื่อไม่ให้มันติดกัน เยี่ยมเลย เส้นของฉันก็พร้อมลงไปต้มแล้ว โอ้คุณปลาหมึกเป็นยังไงบ้าง ใช่ ฉันดีใจที่ได้เจอนายนะ <laughs> ปลาหมึกพวกนี้มันต้องเข้ากับจานของฉันแน่นอน เอาล่ะเอาพวกมันมาทอดกัน ใส่ครีมลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่เส้นพาสต้าที่ไม่ธรรมดาของเราลงไปมัมมามิยานี่มันผลงานศิลปะชัดๆ เหลือก็แค่เอาไปเสิร์ฟแล้ว ดูสิ่งน่ามหัศจรรย์นี่ก่อนสิ เก่งมากเลยตัวฉัน อืม อะไรนะ ซอสมะเขือเทศงั้นเหรอ สยองสุดๆเลย ใช่แล้วผู้เข้าแข่งขันของเราทำจานที่แตกต่างกันออกมา นี่บริตนี่เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ดูเหมือนว่าเส้นพาสต้าของเธอจะแข็งโป๊กเลย แล้วเธอทำไงดีกันนะ เธอมีความคิดดีๆแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งสุกเร็วและก็อร่อยอีกด้วย แต่บะหมี่นี่มันจะอร่อยกว่าของคุณย่าและก็เชฟไหมนะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้ว เอาล่ะแนนซี่ถึงเวลาลองกินอาหารแล้ว อืมพาสต้าจานนี้ดูไม่ธรรมดาเลย มาลองกันเถอะ เออ นี่มันปลาหมึกเหรอ เออ น่าสนใจดี อีนี่มันแย่มากเลย น่าใส่เสียสุดๆ โอเค พาสต้าจานนี้ดูน่ากินกว่าเยอะเลย งั้นก็มาลองกันว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไง อืม ซอสมะเขือเทศสุดโปรดของฉัน ใช่มันอร่อยดี แต่ก็ยังมีเหลืออีกจานหนึ่งนะ นี่มันบะหมี่เผ็ดสุดโปรดของฉันเลย งั้นก็มาลองกัน อืม รสชาตินี้มัน เออมีใครมีน้ำบ้างไหม นี่มันเผ็ดเกินไปแล้ว โอ้ค่อยยังชั่ว แต่มันเจ๋งไปเลย ใช่แล้วนี่แหละผู้ชนะ ว้าวบริตนี่ดีใจด้วยนะเธอชนะแล้ว บางทีเธอก็ไม่ต้องพยายามมากไปที่จะชนะ แล้วเรามีอะไรรอบนี้ มันฝรั่งทอดกรอบเหรอ แน่นอนเขาจะไม่ชอบมันบ้าง งั้นก็มาดูกันว่าผู้แข่งขันคนไหนจะทำออกมาได้ดีที่สุด เออบริตนี่เธอกำลังทำอะไรนะ เอาล่ะคุณย่าจะสอนเธอเอง ปอกมันฝรั่งต้องใช้ที่ปอกแบบพิเศษ จากนั้นเราก็หั่นมันฝรั่งให้เป็นแบบนี้ เปิดเตาใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ มันฝรั่งของเราจะถูกทอดอย่างสวยงาม เห็นไหมบริตนี่ไม่มีอะไรยากเลย อ๋อโอเค งั้นก็มาลองกัน ฮะ อ๋อทำไมมันฝรั่งถึงปลิวว่อนอย่างนี้ล่ะบริตนี่เธอน่าจะระวังหน่อยนะ ดูเหมือนมันยังปอกเปลือกไม่หมดด้วยซ้ำ นี่มันง่ายมากเลย เยี่ยมเลย ใช่แล้ว ฉันนี่แหละมือโปร จากนั้นก็หั่นแบบนี้ คุณย่าบอกว่าให้ใส่น้ำมันเยอะๆ ฉันจำได้ อ๋อ น้ำมันมันกระเด็นนะ ร้อน ดูเหมือนว่าเธอจะจำผิดแล้วล่ะบริตนี่ ดูมันฝรั่งสวยๆของคุณย่าก่อนสิ เออ แล้วเชฟเป็นยังไงบ้าง ว้าว ทำไมเขาต้องใช้แป้งตอร์ติญ่าด้วยนะ ใช่ พวกเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหม นี่คือสูตรพิเศษของฉันเลย เรียบร้อย จากนั้นก็ทอดมันจนเหลืองกรอบ และแน่นอนก็อย่าลืมราดชีสด้วยนะ นี่คือจาน signature ของฉันเลย ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหน เยี่ยม และแน่นอนยังไม่หมดแค่นี้นะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือหั่นมะนาวกลางอากาศเรียบร้อย กินให้อร่อยนะ โอ้ นั่นมันกลิ่นอะไรนะบริตนี่มันฝรั่งของเธอ โอ้ไม่นะมันไหม้หมดแล้ว แล้วเธอจะทำยังไงดี เออแต่น่าจะมีทางออกแล้วนะ หืม ผงชีสงั้นเหรอ บางทีมันอาจจะช่วยกลบกลิ่นไม่ไหม้ก็ได้นะรวมทั้งสีดำไม่ไหม้นั่นด้วย เป็นไอเดียที่ดีมากเลย มันฝรั่งของคุณย่าก็เรียบร้อยเหมือนกัน ถึงเวลาชิมแล้วสินะ ว้าวมีมันฝรั่งให้เลือกเยอะเลยนี่มันเหมือนวันหยุดเลย นั้นก็มาเริ่มจากจานนี้กัน มันดูน่าสนใจดีเอ๊ะรสชาติอะไรเนี่ย เอามันไหม้ด้วยเอาล่ะมาลองจานนี้กันเลย อืม กรอบอร่อย ว้าวนี่เป็นมันฝรั่งที่ไม่ธรรมดาเลย แถมยังมีชีสด้วย อืมไม่เลวไม่เลว แต่ จานนี้ดีกว่า ใช่แล้วจานนี้ชนะ ว้าวคุณย่าชนะสมกับรางวัลมากเลย สงสัยจังว่าอะไรรอพวกเราอยู่ในรอบที่สาม หืมมาดูกัน ว้าวมันคือเค้ก
Okay.
เค้กนี่มันอร่อยสุดๆแต่มันก็ทำไม่ง่ายเหมือนกันนะ หวังว่าทุกคนจะพร้อมสำหรับ challenge ครั้งนี้ ว้าววัตถุดิบเยอะแยะเลยบริตนี่เกือบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่นะ ดูและจำไว้นะหลานสาวก่อนอื่นเราต้องเอาครีมออกมาจากนั้นก็บีบมันลงไปบนเค้กแบบนี้ จากนั้นเราก็เกลี่ยมันให้เท่ากันแล้วก็ทำแบบนี้กับเค้กทุกชั้นแล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ อย่าลืมทำแบบนี้ด้วยนะ จากนั้นแล้วก็เอาแม่พิมพ์ออกมาแน่นอนรูปหัวใจ แบบนี้ และตอนนี้ก็คือส่วนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด ตกแต่งเค้กของเราด้วยช็อกโก้ โอ้มันหายไปไหนแล้ว โอ้โอเคเอาไปสิย่ารู้ว่าช็อกโกแลตคือของโปรดของหลานนะ เราไปถึงไหนกันแล้วนะอ๋อใช่เรากำลังแต่งหน้ากันอยู่ แต่งรอบๆเค้กด้วยช็อกโกแลต ด้านบนก็ใช้ช็อกโกแลตบอล และยิ่งมีสีสันก็ยิ่งดีขึ้นเอาล่ะเรียบร้อยเค้กของย่าพร้อมแล้ว ว้าวเค้กของย่าออกมาสวยมากเลยและเชฟกำลังทำอะไรอยู่นะ การเป็นเชฟทำขนมทำให้ฉันมี skill พิเศษเพิ่มด้วย และเค้กของฉันก็คืองานศิลปะตอนนี้ฉันแสดงให้ทุกคนดูว่าเค้กในร้านของฉันมันทำแบบไหนฉันเรียกมันว่าสายรุ้งในฤดูร้อนเรียบร้อย ฉันลืมไปเลยทำไมต้องใช้มันนะโอ้ใช่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายการตกแต่งเค้กสุดอลังการของเรา พร้อมแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วมันดีที่สุดเท่าที่ทุกคนเคยเห็นมาเลย เยี่ยมมาก คนสวยของฉัน ว้าวแม้แต่คุณย่าก็ชื่นชมศิลปะชิ้นนี้ทำดีมากเชฟ แล้วเค้กของเธอล่ะบริตนี่ โอ้ใจเย็นก่อนนะเค้กที่น่าสงสารนั่น เออบริตนี่ก็เหมือนเคยเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเธอพยายามแล้วจริงไหม เยี่ยม นี่มันเรื่องขี้ปะติ๋ว ตอนนี้เรามาตกแต่งเค้กกัน มาลองท็อปปิ้งด้วยพวกนี้ งั้นก็แบบนี้เลย มันออกมาเป็นสีน้ำหวานสวยงามมากเลย จากนั้นก็เทใส่ลงไปในแบบ เพียง ว้าว มันสวยมากเลย เค้กออกมาเยี่ยมมาก แต่ดูเหมือนว่ายังจะไม่จบนะ บริตนี่จะเพิ่มครีมลงไปที่ฐานของเค้กด้วย เยี่ยมเลย งั้นก็เค้กของทุกคนพร้อมแล้วให้ชิม ว้าว มันดูเหมือนวันเกิดของฉันเลย สามชิ้นในครั้งเดียว มาลองชิมก้อนนี้กันเลย โอ้ มันต้องอร่อยแน่ๆ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย อร่อยสุดๆ แต่เราต้องลองอันอื่นด้วยนะ หืม ฉันชอบสีของมันนะ เรากำลังลองเลยนะ อืม ไม่เลวเลย ไม่แย่ไม่แย่ และชิ้นสุดท้าย มีหัวใจอยู่กี่อันนั้นเนี่ย ว้าว ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน
Ooh la la.
ใช่เลย แถมยังอร่อยสุดๆด้วย แล้วจะเลือกอันไหนดีนะ โอเค เค้กสายรุ้งคือผู้ชนะ ยินดีด้วยกับเชฟของเรา รอบสุดท้าย ว้าว ช็อกโกแลตร้อน พวกเธอชอบช็อกโกแลตร้อนไหม เครื่องดื่มสุดโปรดของทุกเธอคืออะไร บอกพวกเราในคอมเมนต์ บางทีเครื่องดื่มสุดโปรดอาจจะอยู่ในวิดีโอถัดไปก็ได้นะ จะเป็นช็อกโกแลตร้อนได้ยังไงถ้าไม่มีช็อกโกแลต ใส่ผงโกโก้ลงไปในนมด้วย ไม่พอละ จากนั้นก็คนช็อกโกแลตให้เข้ากัน และแน่นอนเธอต้องดื่มมันด้วยแก้วที่ดีที่สุดอะเรียบร้อย โอ้ น่ารักจังเลย แต่ดูเหมือนมันจะง่ายมากสำหรับเชฟของเรา ตอนนี้เธอจะได้เห็นวิธีทำช็อกโกแลตร้อนที่อร่อยที่สุด ใส่ครีมลงไปช้อน และแน่นอนมาร์ชเมลโล่ด้วย แล้วจะขาดผงซินนามอนได้ยังไง สวยงามมาก แล้วบริตนี่ทำอะไรอยู่ล่ะ ว้าว ดูเหมือนว่าเธอมีไอเดียในการตกแต่งช็อกโกแลตร้อนของเธอแล้วล่ะ วิปครีมนี่ไม่เลวเลย ว้าว ช็อกโกแลตไซรัป แล้วก็ช็อกโกแลตบอลด้วย จากนั้นเธอก็ตกแต่งด้วยคุกกี้และขนมหลอดลงไป เป็นแก้วที่น่ากินมากเลย เก่งมากบริตนี่ งั้นก็เหมือนว่าทุกคนจะทำช็อกโกแลตร้อนเสร็จแล้วล่ะ ว้าว งั้นฉันอยากลองแก้วนี้ก่อน อืม เข้มข้นมากเลย เยี่ยม จากนั้นก็แก้วนี้ เอ้า นี่มันแก้วของคุณย่านี่ นี่มันน่ารักจังเลย มาลองกัน เออ ก็ไม่เท่าไหร่อะ และแก้วสุดท้าย มันดูเจ๋งมากเลย งั้นก็มาลองกัน เออ ก็งั้นงั้นอ่ะ เออใช่แล้ว ฉันรู้แล้วว่าใครชนะ แก้วนี้ไงล่ะบริตนี่ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนทำได้ดีมาก ทุกคนชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกัน bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ